สวัสดีครับ PercussionVariety นะครับผมกลับมาพบเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ต้องกล่าวขอบคุณก่อนนะครับสำหรับการ กด Subscribe นะครับในช่อง YouTube นะครับ Pakkavat Guayraksa แล้วก็กดไลค์ใน เพจ Facebook ของ PercussionVariety ด้วยนะครับผม วันนี้นะฮะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องอะไรนะฮะพอดีว่าเมื่อเช้าเนี่ย ผมได้เล่นมือถือแล้วก็กดเข้าไปที่ช่อง YouTube ตัวเองนะครับผมก็มี พี่ๆน้องๆท่านหนึ่งนะฮะได้คอมเมนต์มาว่า รบกวนขอ ลิงก์รูปมือ แล้วก็เพื่อที่จะหัดเล่นใหม่นะฮะวันนี้ผมมีเวลาพอดีก็เลย มาทำคลิปอันนี้ให้ดูกันนะครับผมก็คือ รูปมือและเสียงของ Conga เบื้องต้นนะครับผม เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เสียงและรูปมือของ Conga นะครับผมทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน8เสียงครับผมแต่บางตำราก็จะใช้แค่7เสียงนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับผม เรามาเริ่มที่เสียงแรกก่อนนะครับผม เสียงแรกเนี่ยจะเป็นเสียง heel นะฮะ นี่ครับมือเป็นอย่างนี้เนาะ heel ก็คือการใช้มือส่วนนี้ครับส่วนอุ้มมือนะฮะตีลงไปนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูตียังไงนะตีอย่างนี้ครับ ไอเสียงนี้แหละบางตำราก็จะถือว่าเป็นเสียงเบสนะครับผม ก็เลยเป็น7เสียงนะฮะแต่ผมก็จะแยกเป็น8เสียงเนาะเดี๋ยวตีดูกัน ต่อไปครับเสียงที่2ครับเป็นเสียง toe ครับผม toe คือตรงนี้ toe คือตรงนิ้วนะฮะนิ้วนี่ toe แบบนี้ครับ toe ต่อไปครับเสียงที่3คือเสียงเบสครับนี่ไง ของผมจะลงเต็มมือนะฮะ เต็มไปเลย ประมาณนี้ครับเสียงที่4ครับคือเสียง open หรือเสียงโทนครับผม เราใช้มือตรงนี้ฮะตรงนี้ขึ้นไปครับผม ขึ้นไปตรงนี้ตีขอบกองนี้ครับดูนะฮะ จะให้เสียงที่ อุ่นนะครับผมตีให้อุ่นเป็นกลมๆลูกๆนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมต่อไปเสียงที่5ครับผมก็คือเสียง muff นี่ครับก็คือการใช้ตีแบบ open นะฮะแต่ตี ลักษณะคล้าย open แต่ว่าสุดท้ายคือหยุดที่หน้ากลองนะครับผมก็คือ จบ stroke ด้วยการ ปิดนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมลืมบอกไปว่าการตี open นะฮะให้เราพยายามเรียงให้นิ้วเป็น ติดกันเรียงติดกันนะครับผมจะได้โฟกัสเสียงที่ดีนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ต่อไปครับเสียงที่ 6 7 8 เนี่ยเป็นอยู่ใน slap นะครับผม slap จะแบ่งเป็นได้3 slap ด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวผมตีให้ดูก่อนนะครับ slap ธรรมดาครับอันนี้ สำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะผมแนะนำให้ฝึกโดยการ ใช้มือตรงนี้ครับใช้ ส้นมือตรงนี้ฮะวางไว้ตรงนี้ของริมกอง แล้วก็ใช้อีกมือหนึ่งนะครับพยายามเหมือนกับว่าทำให้มันดีดนะฮะดีดมือที่ถนัดนะครับผมบอกว่า ใครถนัดซ้ายใช้มือซ้าย slap นะถนัดขวาใช้มือขวา slap นะครับผมแบบนี้นะฮะ แล้วจิกลงไปครับจิกพยายามจิก นี่ครับ ฝึกง่ายๆก่อนนะครับฝึกแรกๆฝึกนี้มันก็ได้ ดีดลงไปนะครับพยายาม เก่งปลายนิ้วนะครับจิกนิดนึง ประมาณนี้ครับผม ต่อไปครับเสียงที่7ครับผมก็คือเสียง close slap ครับใช้อีกมือหนึ่งที่ว่างไว้นะฮะที่ว่างอยู่เนี่ย วางบนกองครับผมไม่ต้องกดแรงนะฮะวางเบาๆแล้วก็ slap ครับ เสียงมันจะสั้นครับห้วนๆแล้วก็แหลมขึ้นมานิดนึงครับผมต่อไปครับเป็นสุดท้ายคือเสียงที่8นะฮะคือเสียง Open Slap ครับผม ฟังดีๆนะครับ ทำรูปมือคล้ายๆกับ slap ธรรมดาฮะแต่ว่าจบ ด้วยการสะบัดลงไปแล้วไม่ต้องให้นิ้วเนี่ยติดที่หน้ากลองนะครับผม จะคล้ายๆกับ Open แต่ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวผมจะตี Open ให้ฟังนะฮะ Open จะเป็นกลมๆลูกๆนะครับผมแต่ว่า Open Slap จะเป็นแหลมๆหน่อย ประมาณนี้นะครับผม เรียบร้อยนะฮะสำหรับการ รูปมือนะครับผมทั้งหมดนะฮะ8เสียงด้วยกันเรามาเริ่มทวนกันใหม่นะครับผมเสียงแรกคือ Heel ครับผม อันนี้ครับ เสียงที่2ครับ เสียง Toe ครับคือตรงนี้นะ เสียงที่3ครับเสียง Bass ตรงกลางกองเลยเต็มมือเลย เสียงที่4ครับเสียง Open หรือเสียงโทนครับ ตรงนี้นะนี่ขึ้นไป ต่อไปเสียงที่5ครับเสียง Muff นี่ โอเคต่อไปครับ3เสียงที่เหลือ slap นะครับผม slap แรกเป็น slap ธรรมดา สังเกตนะฮะมือจะงุ้มๆหน่อย มีช่องว่างนิดนึงนะครับผม งุ้มๆหน่อย แล้วจิกปลายนิ้ว จะบอกว่าการ slap เนี่ยครับต้องฝึกไปเรื่อยๆนะฮะหาโฟกัสของรูปมือตัวเองให้ได้ครับผมและจำรูปมือนั้นไว้ว่าได้เสียงที่ต้องการแล้วก็จำอันนั้นไว้นะครับแล้วก็ฝึกจนมันชินหรือชำนาญนั่นเองนะครับผม ต่อไปครับ คือ Close Slap ครับผมใช้มือหนึ่งปิดนะฮะแล้วก็ slap เหมือนเดิม นี่ต่อไปครับ Open Slap นะครับผมสุดท้าย เราจะได้ยินเสียง harmony ข้างในเล็กๆนะฮะแหลมๆ ประมาณนี้นะครับผม อย่าขั้นแรกนะครับการฝึกเนี่ย มันจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับผมเพราะว่า ในรูปมือของ slap เนี่ย ต้องโฟกัสเสียงเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้นะครับผม อย่าเรียกเลยอย่าเพิ่งท้อก่อนนะครับผมเพราะว่าพอมันได้แล้วเนี่ยมันจะติดไปเลยนะครับผม เวลาตีเนี่ยให้พยายามแยกเสียงทุกอย่างให้มันออกจากกันนะครับอย่าให้ตีแล้วขมุกขมัวเวลาที่เราตีอย่างเช่นตีเสียง Open กับ Open Slap นะครับผม พยายามให้มันขาดออกจากกันนะครับผมเพื่อจะไม่พอตีแล้วพอใช้งานจริงๆแล้วมันจะไม่มั่วกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับการแนะนำรูปมือแล้วก็เสียงเบื้องต้นนะครับของ Conga เนี่ยฮะก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ยังไงก็ คอมเมนต์มาได้นะครับต้องการรู้อะไรแล้วก็ให้ผมหาข้อมูลอะไรมาให้ก็ถ้ามีเวลาก็จะยินดีนะครับผมทำให้นะครับผม สำหรับ Heel Toe เนี่ยนะครับผมมีแบบฝึกหัดอันเนี้ยมี แนะนำไปแล้วทำคลิปไปแล้วนะฮะ ใน คลิปที่ผ่านมานะครับผมมีการฝึกอยู่นะครับคือเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับผมตรงข้างใต้เนาะตรงข้อความเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับการติดตาม PercussionVariety นะครับผม อย่าลืมนะครับกด Subscribe ในช่อง YouTube Pakkavat Guayraksa นะฮะแล้วก็กดไลค์ เพจ PercussionVariety ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ